เคล็ดลับนะครับในการเปิดร้านหรือทำธุรกิจนะครับ ในเรื่องของไฟตามหลักฮวงจุ้ยนะฮะไฟเนี่ยอันหนึ่งที่หลายคนอาจไม่รู้นั่นคือเรื่องของไฟที่มีตัวพิเศษอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสีวอร์ม สีวอร์มนั้นเป็นตัวเรียกทรัพย์หรือเป็นสีของทองคำหรือสีของเงินนั่นเอง ควรมีอยู่ในตำแหน่งนะครับหนึ่งตำแหน่งของที่เก็บเงินนะครับหรือบางจุดที่เรียกว่ามีดาวเหินหรือดาวพิเศษอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าดาวรุ่งเรือง ถ้าติดตรงนั้นหนึ่งหลอดจะเติมเสริมพลังในเรื่องของโชคลาภขึ้นมาทันทีครับอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมมีคลิปดีๆมาพูดคุยเรื่องของฮวงจุ้ยนี่แหละหลายคนคาใจอาจารย์ผมเปิดสำนักงานทำไมมันไม่ดีเลยติดน้ำพุก่อนแล้วติดอะไรก็แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ให้ว่ามันขาดหรือพลาดไปเรื่องอะไรนะครับทุกคนครับธุรกิจของคนใช้เงินเยอะจริงไหมใช้เงินเยอะบางคนใช้หลายล้านเลยนะครับทีนี้พอทำเสร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จออกมาประกาศให้โลกรู้หรือใช้เงินโฆษณามหาศาลเลยแต่ไม่มีคนซื้อหรือไม่มีคนเข้าเลยอันนี้น่าเห็นใจนะครับฉะนั้นเรื่องฮวงจุ้ยมีความจำเป็นและสำคัญกับทุกคนครับลูกหลานนะและลูกศิษย์ด้วยนะทุกคนครับผมมีช่วงไลฟ์สดนะครับในช่วงบ่าย 2หรือ1ทุ่มอันนั้นถามตอบฟรีแต่เรื่องของดวงอาชีพเบอร์โทรศัพท์นะครับรวมถึงเรื่องฮวงจุ้ยนี่แหละแต่ถ้าต้องการพูดคุยกับอาจารย์ก็ทักมาพูดคุยกันยินดีปรึกษานะครับไม่ต้องเกรงใจโทรเข้ามาเลยครับอาจารย์ขอปรึกษาหน่อยนะเรื่องเจ้าที่บ้างเรื่องของบ้านบ้างเรื่องของฮวงจุ้ยบ้างเรื่องตัวเลขบ้างเรื่องดวงอาชีพบ้างอย่างนี้ก็พูดคุยกันได้ยินดีครับอาจารย์นะทุกคนครับผม ชื่อสินแสริชาเซียนะครับผมมีหนังสือหลายเล่มที่เมื่อก่อนเขียนไว้นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เขียนแล้วนะครับก็เลิกลาแล้วนะฮะมาพูดถึงเรื่องของปักหลักปักฐานอยู่ที่ภาคเหนือตอนบนนะครับฉะนั้นจึงหมายความว่าผมก็เลยมาเปิดโอกาสให้ท่านได้พูดคุยกับผมนะครับทีนี้ จะพบเจอกับผมก็คือ2ช่องทางคือ1การติดต่อในเรื่องของโทรและ2ในเรื่องช่วงไลฟ์สดที่ผมบอกไปแล้วนะครับคือช่วงบ่าย 2หรือ1ทุ่มวันนี้ทุกคนครับไปแล้วครับขอให้ทุกคนร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญวันนี้มาไขเคล็ดลับและถามตอบฟรีที่สินแสไม่เคยบอกนั่นคือเรื่อง ไฟนะครับบอกไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ